ย free spin ไม่เข้าเลยนะจังหวะนี้นะ จะเล่นให้เด็กมันดูหน่อยอ่ะวายมาสิบเข้าอยู่หนึ่งหมื่นมาดิแล้ววายเข้าสามตัวจังหวะนี้สามสามเจ็ดร้อยห้าสิบนะเราจะไปคูณสามนะจังหวะนี้มาคูณหก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาวะด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีนักรักแฟนสล็อตแฟน PG แฟนบาคาร่าทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่กับเกมอัญมณี การูด้านะฮะอ่าก็มาลงทุน สี่หมื่นห้าพัน บาทเหมือนเดิมฮะก็จัด bet หนึ่งพัน ตึงๆไปฮะสำหรับวันนี้นะก็อัญมณีฮะมาลุ้นกันว่าวันนี้จะบวกหรือเปล่าฮะจะปังหรือจะพังกันนะฮะอ่าก็มาลุ้นกันเนาะ โอเคฮะไปลุยกันยาวๆฮะจังหวะนี้ มาฮะวายมา หนึ่งพัน บาทจังหวะนี้ ลุยไป มาฮะคูณสาม สามพันบาท แล้ววายเข้าสามตัวดิไม่ไม่ ไม่มีตัวคูณให้นะไม่มีตัวคูณให้นะเสียดายจัดนะแปดร้อยมา free spin นะโอ้ย มันต้องได้สามตัวหรือเปล่า free spin นะฮะถึงจะได้ free spin นะทุกคน มาไหลไปจังหวะนี้ ไหลไปฮะจังหวะนี้ ไหลไปฮะจังหวะนี้ มาสิฮุกก็มาดิฮุกนะ มาพันสาม อืมคูณไปฮะพันสี่มา จังหวะนี้สองพันเจ็ดฮะมาอยู่ฮะแล้วจังหวะนี้ ฮึบสามพัน ไหลไหมจังหวะนี้อ่ะอีกสามร้อยไหลไปดิเฮ้ยสามสามน่าเสียดายฮะน่าเสียดาย อ่าไหลไปเรื่อยๆนะจังหวะนี้ก็มาดิโอ้โหตอนนี้เรามีกลุ่มนำสล็อตนะใครที่อยากเข้าก็คอมเมนต์พูดคุยบอกกันได้นะอยากให้เล่นเกมไหนแนะนำบอกได้มีสูตรมีอะไรอยากให้ลองบอกได้นะมีอะไรบอกกันได้คุยกันได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเงินนะฮะอ่าถ้าพูดถึงเรื่องเงินคือเราจบกันแค่นี้นะ <laughs> แล้วก็เด็กอายุต่ำสิบแปดปีควรได้รับ <coughs> เฮ้ย ขอไปฮะ เจ็บคอคันคอก็เด็กอายุต่ำสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำด้วยนะเออ มา ไหลกันต่อไหลกันต่อ แล้ว free spin ไม่เข้าเลย free spin ไม่เข้าเลยนะจังหวะนี้นะ จะเล่นให้เด็กมันดูหน่อยอืมวายมาสิบเข้าอยู่หนึ่งหมื่นมาดิแล้ววายเข้าสามตัวจังหวะนี้สามสามเจ็ดร้อยห้าสิบมาเราจัดไปคูณสามนะจังหวะนี้มาคูณหก ไม่ไหลให้นะไม่ไหลให้นะเสียดายฮะ น่าเสียดายนะน่าเสียดายนะ แล้วจัดไปเท่าไหร่เนี่ยจัดไปเท่าไหร่เนี่ย จัดเท่าไหร่เนี่ยโชว์ไป โชว์ไปฮะ super mega รางวัล super mega ฮะจังหวะนี้แสนแตกหรือเปล่าแสนแตกหรือเปล่าฮะ แสนแตกหรือเปล่าสองแสนหกสองพันห้าร้อยฮะสองแสนหกหมื่นฮะ ก็มาดิฮูฮะเล่นให้เด็กดูฮะก็บอกแล้วว่าเล่นให้เด็กมันดู เล่นเด็กมันดูไป มาดิห้าร้อยจังหวะนี้ไหลไหมอืมสองพันห้าฮะแล้ววันนี้เราก็แตกแล้วฮะกำไรมาเน้นๆนะอยู่ที่สองแสนห้านะกำไรประมาณนี้สองแสนห้าประมาณนั้นประมาณนั้นนะ อืมมาหนึ่งพัน เรียเป็น ยังไง ไหลไม่ไหลไหลไม่ไหล ก็มาดิฮูฮูนะ อืมไปไหนวันนี้อ่ะมาฟรีเออสองร้อยห้าสิบจะไปอีกพันแปดมาหลายใบขออีกดอกหนึ่งเน้นๆขออีกสักทีเน้นๆนะขอเน้นๆอีกสักทีนะฮะจังหวะนี้นะขอเน้นๆอีกสักทีนะเป็นเรื่องแล้วเน้นๆอีกสักทีอ่ะมาหน่อยเร็วมาหน่อยเร็วมาหน่อยเร็ววัยรุ่นวัยรุ่นไปไหนเออแปดร้อยโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ด้วยทุกคนนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ